แค่อย่างเนาะ
เออมาผมมาเบิ่งรถ
เบิ่งรถบ่
โอ้เรื่องรถ
รถอย่างจ๊ะ รถแบบนี้บ่
รถเอารถกระบะ
ปะให้อาชีพยังเนี่ย
เอาลูกสาวออกให้ลูกของลูกสาวว่าแม่นของเจ้าของออก้เอง
บ่ โอ พูนกระบะอยู่ทั้งเครื่อง
เขากำลังนำกลมา
ได้
คนออกเขากำลังมา
นี่ค่านี้ 190,000ถึก
ขับไปเลยมา
แม่นเขาไปโหลด
แต่ว่า
เดี๋ยวเขามาเคลียร์กันแล้วขับไปก่อนได้ไหมกว่าจะถึงอีกไกล
ฮะ อยู่ทางเทิงแล้วก็อยู่ข้างหลังหุ่นก็จะร้ายแน่จ้ะ
เดี๋ยวไปมันแข็งเก่าเนาะ
แสนเก่าก็ถึกได้ล่ะ
อยู่
บ้านอยู่ไสเนี่ย
อยู่น้องแวน
อยู่น้ำพ่อใหญ่นี่แหละ
อยู่ไหนนะ
น้องแวนอยู่บ้าน
น้องพักแวนอยู่ไหนเนาะ
ออกข้างนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าลูก
อ๋อแล้วโอ้เมื่อวานหนูเพิ่งไปทางผุดมาแมน
เนี่ย เอาไปเขาว่าออกเหลือ
ไปโคกข้างโคกกวด
พวกควร
แมนไปทางผุดละ แต่ว่าอยู่แถวลาลูเคยไปส่งรถเด้ เกือบฮอดลาลูพุ่นน่ะอยู่ในป่าสัญญาณกับบ่มี
ลงรถตะแดงบ่
แมน
ลงรถตะแดง
ส่งรถตาแดงห่วยจะหู้จักกันน้ำบ่อยู่แถวบ้านเดียวกันบ่
โอ้
โอ
น้องแวน้บ้านเดียวกัน
เห็นโอ้คันนี้งามเห็นว่าเพิ่นว่าลูกเพิ่นบ่ค่อยสำบายเตี่ย
เออ
เห็นว่าเป็นหัวใจโรคหัวใจหรือเป็นอีหยังแม่นบ่